คนที่เคยใจรัก เกือบลืมไปแล้วลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้ย้อนกลับมาเกือบลืมไปแล้ว
แล้วมันหายไปไหนอะเนี้ย
ห่วงเนี้ย
จริงๆอยากรู้มันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล แบ้แบ้
เธอคือใครคนนั้น
มันแม่แม่ที่อะไรวะ
ฉันมองไม่ชัดเท่าไหร
ใช่ป่ะ
กลัวเธอจะ และกลัวเธอจะรู้ เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน
ลงกวงเดียวกัน
ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมาเกือบลืมไปแล้วจริงๆอยากรู้ไปมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล เบ้อเบ้อ
หมิวเบอร์หมิว
นั่งมาดิ ดูไปนั่งดูแอบนั่งดิ
ทำไมอ่ะ มึงจะทำอะไรไม่ได้ชี้แกล้ง
กูไม่ได้ทำอะไรกูจะมาเปิดบิน
แกล้งแม่สื่อกูได้ไงเนี่ย
ออกก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดพี่จะเปิดบินก็ให้มึงดูกูไปอยู่แล้วมันนั่งตรงที่กูยืนนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจผิด
ออดออดปะล่ะ มันด้วย ออดออด
เนี่ยมันไปแบบลูกอะ ลงไปตายอ่ะ
ก็ย้อนจะต้อง เธอต้องเขียนและเธอและเธอไปถึงเธอ
บ้าบ้า
เสียงดอกไม้แต่ตัวฉันนี่เลิฟเลิฟเลิฟ
โยโยโยเก็บยังไง
มองมองมองแต่เทเลโฟนอะไรเธอจะกดเบอร์นัดกับฉัน โอ้
ออดออด ออดออด
อยากบอกว่าวัน
ในมัน
เอา
นี่หนูร้องกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยหรือดำน้ำเอา
อา โย
อาสาอาออนออนอาไอ
อาอา อาโย
โอโอ กางเกงในเด็กมปลายทำไมมันหอม เราอยากกิน
อาจไม่ understand ว่าไอต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน อยากจะเป็นสวรรค์ในสิ่งและสนและสมอง วันไหน ไอ้เหี้ย กระเป๋าแบนแฟนยิ้มมาละ
อะไรอ่ะ
เกิดในครอบครัวปานกลางแต่ชีวิตมัน ใจคู่ เมื่อความรักได้มันเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาหมดคอนโด
กว่าจะได้เจอ
จากคุณ โทรศัพท์ไอโฟนนั่งที่ซี เดินเล่นกันที่เซ็
ว้าว
นทรัลเวิลด์
หรือว่าความรัก
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่า
กระเป๋าแบบนั้นทิ้ง
เท่าไหร่ หาเงินไม่มีสักบาท กันไหม
ไปยัง
ไฮโซขับไปน้อยรถมึงร้องไม่เป็นนะดิ
ไม่เป็นอีกว่า เออ มันเลย
โอ้เขาบอกไม่มัน เพลงที่ร้องเป็นนะ
นี่
ว้าเว มึงร้องไงวะ
วันนี้
อ่ะ
เดียวลำพัง ว่าเว อยู่คนเดียวกับตัวเองว่าเว มีเธออยู่ที่ไหน ว่าเว ยังมีใครจะขีดยิ่งใจ ว่าเว in this the ก็ละนองเคยนานแล้วเรามานานอยากเธอไม่เจอ คนที่ดี อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ดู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 สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเววาไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ตอนนั้นก็มีแต่เงาถึงเธอก็คงเช้าที่หาไม่เจอ ยังมีสักคนที่คอยห่วงหา ตลอดทั้งคืนที่ไว้อ่อนล้าไม่มีสักคนหนึ่งไม่เค สักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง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  หนึ่งเนี่ยมันไปนครแล้วเข้าใจไหม ทำให้เหนียวต้องคิดถึงหนึ่งทั้งวันไอ้หนึ่งแอบปากเหนียว
คอรนอ
กางเกงใน
คนน่ารัก กกน
เดเดเด อยู่ที่ไหนหรืออยู่บางกะปิ ไอ้ฉันก็คงต้องอยาก กินสักตัว
เอาไหมอะ
อะไร อยากแต่ว่าที่เราตามหา เดี๋ยวมีแต่เงาฉันก็มีแต่เงาอยู่ข้างในใจ จะมีสักคนที่คอยห่วงหา ก็ลองคิดดูที่ไว้อ่อนล้าไม่มีสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง ตับตับตับปับปับจบ
โอ้มั่วโลกเลย เอ้ยบอกแล้วให้ไปตอนคืนมันกว่านี้ถ้าเธอเก็ตฉันก็โอเคป่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูร้องให้ฟัง ไอ้คนอย่างฉัน ดูยังไงตั้งแต่เลย กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน
กางเกงในเหรอ
ทำให้ฉันดูดีมีสไตล์ ใส่กางเกงในกับหลัง
ใช่
รองเท้าสองข้างคนละสี
มัน โอ้ใช่แล้ว
เซ็ตผมก็ใช้จีวี
โอ้โอ้
สุดเปสุดเปฟุตบอลแนว
เดี๋ยวกลับละ
ชักแม่น้ำฉันสีน้ำสายบึงวังยมน้ำหรือแม่น้ำนาย
ไอ้เจ๊แล้ว กางเกงใน
มาอธิบาย
สีชมพู
ที่ก็ไม่เข้าใจ
ใช่แล้วใช่แล้วก็ คิดแล้วอยากจะ
ก็ไม่ไป
กางเกงในหมอปลาย
มาดูแล อาจจะแนะแนวแนะนำให้ไปดู
ต้องห่วงดังแน่เดี๋ยวลง YouTube
เฮ้ยมีหน้ากูปะเนี่ยเดี๋ยวกูไปเซ็นเซอร์ก่อนนะ
โอ้ยเต็มเต็มไอ้เหี้ยไม่มีหน้าเฟซมึงอะเมื่อเช้าไอ้ก๊อฟมันฝันเว้ย ฝันสองเรื่อง
กูดูในเพจ
เรื่องแรกมันเป็น
อะไรเหรอ ก่อนล้างแห่งรัก
ปลาทองเว้ยเพราะมันนอนอะ เรื่องที่สองมันฝันว่ามันเป็นแม่ไก่ เพราะมันออกไข่มาสองลูก
จังไรเกินป้าเอาไปลงอ่ะ
กลางทะเล
เฮ้ยมึงยังไม่รู้ถึงความจังไรของกูอยู่แล้ว
เคยฟังป่ะเคยฟังก่อนล้างแห่งรักป่ะ
กูจังไรได้กว่านี้ก็มึงยังไม่รู้
อยู่กลางทะเลมีน้ำมีทราย
กับควาย
ควายที่อยู่ราคาเลย
มองไปทางใดไม่เคยเห็นใครมา ติดเกาะอย่างนี้มานาน บางวันลงน้ำหาปลา
ใช่แล้ว
บางวันต้องหาไม้มาผูกกัน
ไอ้น้ำมันตื้น จะลงยังไงอ่ะยังงงเลย
ดึกถึงคืนปล่อยให้เป็นระยิงหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟข่มใจให้พ้น
อุ่นใจ
บางวันฉันเหงาฉันเพลีย
ฉันนั่งจะฟัง
อยากจะกินเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิงวอนอาจมา
My God sir
เกาะล้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังมานานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่า
แดนเซอร์ด้วยยืนเต้นอยู่เนี่ย
ฉัน เรา ก็
ไม่มียืนไม่มีประโยชน์ที่อะไรนอกจากยืนเต้นเลยสัตว์
หายใจ ฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่า บนเกาะที่น่าเบื่อ
ก็ไหนก็ไหน
ยังจะมีเรือสักลำไหม
ก็มองไปแล้วมันงง
พอนะ
มองมันงงมันงงกันไปหมด
ออกไปหรือได้
โอ้โหนี่ไง
ยังอยากจะเจอคน
เฝ้ารอต่อไป
ใช่แล้วรอต่อไปเถอะ เปลี่ยนเพลงอยู่วะ นี่ แต่ทำไมเหรอ
ก่อนจะ
อันนี้เปล่าอันนี้
ก่อนจากกัน
ไม่ไหน
แต่ทำไม
ทำไม ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมความรักที่เธอนั้นลืมก็เก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ช่วงเวลามันยังไม่เคย
ผม
จางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลา
ดังทั้งหมดเลยอ่ะ
จะนานเท่าไรฉันลืมไม่ได้จริงๆ
นี่คิวมาเล่นบ้างดิอยากเล่นอ่ะ อะไร
อยู่
เอาดิหน้าเลยล่ะทีเนี้ย
แป๊บนึงมันหายหนูยังหาไม่เจอ
ทีนี้ก็หน้าเลยล่ะ หน้าเลยอ่ะหน้าเลยล่ะ
นอนเดียวดาย ได้หลับตาก่อนนอนครั้งใด
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่
เอาดิเอาดิ รายการรายการ ใหญ่ผมใหญ่กว่า
รู้ทำไม จากวันนั้น
เอาเค้กไปนี่
เอาดิ
ฉัน
มันไม่ติดอยู่แล้วกันไม่กลัว
ไม่มีใคร แต่ว่าการแห่งความเสียใจ
เอาหน้าเลยอ่ะหน้าเลยอ่ะ หน้าเลยอ่ะหน้าเลยอ่ะ
ยังรักเธออยู่
หน้าเลยอ่ะ
อีกนานไหม รู้จะรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา
ไม่เก็บตังค์
รู้ว่าใช้เวลา
กี่หมื่นอะ
เพื่อลืมเธอ
20,000
เข้าใจ แต่ทำไม ต้องย้ำว่าเธอไม่แย่แย่ใจ อะไร
เล่นไปเดี๋ยวกูได้ดัง
ทำไม ลืมเธอ คิดฟูมฟายอะไรอะไรมันย้อนขึ้นมา แค่เวลามันยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันกินเธอไม่ว่าต้องเกิน ในสักครู่เดียวฉันกินของเธอจนหมด
เฮ้ยมึงถอดเมมเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยขอเปิดดูหน่อยดิอยากดู
ขอดูก่อนขอดูก่อน เอาดูดิขอดูมั่ง
วันที่ฉันไม่เจอ
เดี๋ยวเสียบดูดิ มันชัดแค่ไหนอยากจะดู